จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยพระเจ้า ซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา โมทนาพระคุณพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และทรงฤทธิ์สูงสุด ทรงกอบด้วยพระเมตตากรุณาแก่ข้าพระองค์อย่างเหลือล้น สิ่งสารพัดทุกสิ่งที่ข้าพระองค์มีนั้น ล้วนเป็นพระพรที่มาจากพระองค์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจ ชีวิตที่ดำรงอยู่ ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ การเลี้ยงดู สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ครอบครัวที่เต็มไปด้วยความสุขความอบอุ่น มิตรสหายรอบข้างที่มีความรักและเกื้อกูลกัน การงานที่มั่นคง ความสัมพันธ์ที่ดี เมื่อข้าพระองค์มองดูธรรมชาติรอบตัว ก็เห็นถึงสิ่งสวยงาม ซึ่งล้วนเป็นความมหัศจรรย์ เป็นความงดงามตระการตาที่มาจากฝีพระหัตถ์และการทรงสร้างของพระองค์ ข้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้าและสำนึกในสิ่งดีทั้งปวง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน